โอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวนเงินนะครับอยู่ที่10ดอลลาร์นะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมสำหรับจำนวนเงิน10ดอลลาร์นะครับผมก็เป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ประมาณ 359.9 สตางค์นะครับผมทำฟรีบนมือถือนะครับทั้ง Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์นะครับไม่มีค่าสมัครหรือว่าไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับถ้าใครสนใจอยากจะมีเงินฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันเลยนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรีบนมือถือนะครับผมทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตในส่วนของการใช้งานและก็การถอนเงินจากแอปนี้กันนะครับว่ามันยังทำเงินได้อยู่หรือเปล่านะครับสำหรับคนที่ยังทำเงินอยู่จากแอปนี้นะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยผมรีวิวไปก็หลายเดือนมากๆแล้วนะครับที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะอัปเดตให้แล้วกันเนาะฝากกดไลค์กันด้วยนะไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันเลยนะครับโอเคนะครับผมในส่วนของแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรีล่าสุดนะครับในส่วนของ10ดอลลาร์ที่ผมรับมาล่าสุดนะครับแอปนี้มีชื่อว่า FeaturePoints นะครับในส่วนของแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดฟรีที่Play Store และก็ App Store นะครับหรือว่าจะใช้งานผ่าน Google บนเว็บไซต์ก็ได้เหมือนกันนะครับในส่วนของแอปนี้สมัครฟรีดาวน์โหลดฟรีทั้ง Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์สามารถทำเงินได้เหมือนกันนะครับการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับที่ผมถอนไปเนี่ยอยู่ที่10ดอลลาร์นะครับผมเข้าในส่วนของกระเป๋า PayPal นะครับช่องทางเดียวเลยในส่วนของ PayPal เนาะสำหรับคนที่ยังมี PayPal อยู่เนี่ยก็ยังสามารถทำเงินจากแอปนี้ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับการถอนเงินนะครับผมใช้เวลาไม่เกิน2วันนะครับไม่เกิน2วันเงินเข้าแน่นอนนะครับในส่วนของแอปนี้นะสำหรับขั้นตอนและก็วิธีการสมัครเนี่ยผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนไว้แล้วนะครับสามารถดูด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับในส่วนของขั้นตอนและก็วิธีการสมัครใช้งานในส่วนของแอป FeaturePoints นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรก็ไปดูกันได้ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดาวน์โหลดแอปนี้ไปใช้งานนะครับเป็นแอปนะครับผมใช้งานบนมือถือนะครับในส่วนของตัวแอปเนี่ยเมนูต่างๆนะครับมันจะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับก็ควรที่จะดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรแล้วก็ใช้งานแบบไหนในส่วนของแต่ละเมนูถึงเราจะมีรายได้จากแอปนี้นะครับแต่ถ้าของใครนะครับอยากจะใช้งานเป็นในส่วนของเมนูภาษาไทยนะครับแนะนำให้ใช้ผ่านตัว Google นะครับเป็น Google Chrome นะครับบนเว็บไซต์นะครับสามารถค้นหาชื่อได้เหมือนกันนะครับและก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบตามที่เรามีบัญชีอยู่นะครับมันก็สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นั่นเองนะครับในส่วนของหลักฐานการถอนเงินผมขึ้นไว้ให้ทางด้านขวามือแล้วนะครับจำนวน10ดอลลาร์เนาะมีชื่อแอปชัดเจนนะครับด้านล่างเห็นไหมจะมีชื่อแอปให้เราดูว่าเราเนี่ยได้ทำการรับเงินจากแอปไหนมานะครับในส่วนของเมนูนะครับก็มีทั้งหมด5เมนูด้านล่างนะครับในส่วนของเมนูแรกนะครับผมก็คือเมนู Earn นะครับก็คืออันแรกเลยนะเดี๋ยวจะอธิบายแต่ละเมนูกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรในส่วนของแอปนี้ถึงจะมีรายได้นะครับในส่วนของแอปนี้จะเป็นในส่วนของการหาคะแนนนะครับเมื่อเรามีคะแนนแล้วเนี่ยก็นำคะแนนเนี่ยมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินนะครับเข้าในส่วนของบัญชี PayPal นะครับในส่วนของการทำเงินจากแอปนี้เนี่ยมีทั้งหมด4วิธีในการหาคะแนน1คือการทำแบบสอบถาม 2 คือการเล่นเกมนะครับ 3 คือการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ 4 คือการเชิญชวนหรือว่าการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับผมในส่วนของหน้าแรกนะครับ Earn นะครับก็จะมีในส่วนของช่องทางการทำคะแนนนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเล่นเกมนะครับเป็น New Game นะครับ Play and Earn นะครับเพื่อที่จะเข้าไปเล่นเกมเพื่อที่จะหาคะแนนได้นะครับผมลองเข้าไปเล่นดูเนาะ Play and Earn นะครับผมตรงนี้นะครับเป็นการเล่นเกมนะครับผมนี่ครับรับคะแนนมากถึง 10,000 กว่าคะแนนเลยนะครับอันนี้ก็ เป็นฮอตนะครับผมร้อนแรงเลยนะเพิ่งมาใหม่นะครับก็ลองเข้าไปเล่นดูนะครับผมต่อไปก็เป็นในส่วนของ Survey นะครับก็คือการทำแบบสอบถามตอบแบบสอบถามออนไลน์ต่างๆนะครับหลักๆของแอปนี้จะเป็นในส่วนของการทำแบบสอบถามนะเพื่อนๆนะครับหลายๆคนอาจจะไม่ถนัดในเรื่องของการทำแบบสอบถามก็ไม่เป็นไรก็สามารถทำเงินจากแอปนี้ได้เหมือนกันเพราะว่ามันมีหลายช่องทางที่เราสามารถหาเงินได้นะครับจากแอปนี้นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับในส่วนของการหาคะแนนโดยการทำแบบสอบถามนะครับเป็นการรับ point เนาะในส่วนของแต่ละแบบสอบถามเนี่ยมันก็อาจจะใช้เวลาประมาณ1นะครับ5นาที7นาที10นาทีเราก็สามารถเข้าไปทำได้นะเลื่อนลงมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์แบบสอบถามนะครับเราสามารถเข้าไปตอบแบบสอบถามในเว็บไซต์นี้ได้นะครับก็จะได้รับคะแนนเหมือนกันนะครับอันด้านล่างตรงนี้นะครับผม 1,050 คะแนนเนี่ยเป็นการตอบแบบสอบถามนะครับผมรับไปที่ 1,050 คะแนนใช้เวลาอยู่ที่ 20 นาทีนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์แบบสอบถามเหมือนกันนะครับ 2,500 คะแนน 2,000 คะแนนนะครับและก็ 2,000 คะแนนนะครับพอเราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ Watch Video นะครับเป็นการดูคลิปวิดีโอโฆษณาต่างๆนะครับจะได้รับในส่วนของเหรียญโทเค็นนะครับสำหรับเหรียญโทเค็นตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปร่วมเล่นกิจกรรมเพื่อที่จะลุ้นรับเงินดอลลาร์ด้วยนั่นเองนะครับผมในส่วนของรายสัปดาห์นะครับและก็รายเดือนนะครับต้องทำแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับในส่วนของเมนูที่ 2 เป็นเมนู Win นะครับในส่วนของเมนู Win ตรงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของการใช้โทเค็นนะครับในการร่วมเล่นนะครับในส่วนของการรับเงินดอลลาร์ฟรีแล้วก็วิธีการหาโทเค็นหาเหรียญทองนะครับตรงหน้านี้เลยนะครับอันแรกนะครับผมมันจะมีเมนูตรงนี้นะเห็นไหมอันที่ 1 แล้วก็อันที่2นะครับอันที่เป็นรูปโดนัทเนี่ยจะเป็นในส่วนของการหาโทเค็นฟรีนะครับ250โทเค็นสูงสุดนะครับผมวิธีการเล่นนะครับเพียงแค่เรานะครับ scratch แบบนี้เลยนะครับ scratch หาโทเค็นนะถ้าเราเจอรูปที่เหมือนกัน3อันเนี่ยเราจะได้รับโทเค็นตามนี้เลย1โทเค็นนะครับกดเคลมโทเค็นด้านล่างนะครับเพื่อที่จะเป็นการรับโทเค็นนะถ้าเราจะเล่นต่อเนี่ยให้เรากด Play นะครับถ้าเราจะเล่นต่อให้เรากด Play เลยนะครับแล้วเราก็เล่นนะครับผมนี่แบบนี้นะครับผมเล่นเพื่อที่จะเอาโทเค็นนะอันนี้ได้รับมาที่5โทเค็นนะครับผมนี่ครับบวกเป็น6โทเค็นแล้วนะครับเราก็กดเล่นต่อนะครับผมเล่นไปเรื่อยจนกว่ามันจะเล่นไม่ได้นะทุกคนนะเล่นไปนะครับโทเค็นตรงนี้สามารถเอาไปลุ้นรับในส่วนของเงินดอลลาร์ได้ด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นนะว่าต้องเล่นแบบไหนอย่างไรเมื่อเรามีโทเค็นแล้วตอนนี้เนี่ยผมมี7โทเค็นนะครับกดย้อนกลับไปนะครับพอเราย้อนกลับมาแล้วนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะมีรูปเป็น Big Money นะครับที่เป็นเหรียญทองและก็รูปรถนะครับผมในส่วนของรูปเหรียญทองเนี่ยจะเป็นการใช้ในส่วนของคะแนนนะครับคะแนนของเรานะครับคะแนนตรงนี้นะครับในการ scratch หาโทเค็นนะตอนนี้ผมจะ scratch ให้ดูแล้วกันเนาะ scratch ไปนะครับโอเคนะครับ scratch ไปแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผมเจอในส่วนของเหรียญทองเนี่ยทั้งหมด3อันเนาะได้รับมาที่10โทเค็นนะครับแล้วก็กดเคลมโทเค็นนะครับมันก็จะถามว่า play again 3โทเค็นนะครับกด play นะครับก็คือ มันจะเสียโทเค็นตรงนี้นะคิดว่านะไม่น่าใจนะครับลองกดดูแล้วกันเนาะเห็นไหมมันเสียโทเค็นตรงนี้ไปในการเล่นนะครับผมนี่ครับมันจะเสียโทเค็น3โทเค็นในการเล่นนะครับตัวนี้มันก็จะมีทั้งได้และก็ไม่ได้นะดูดีๆนะครับมันก็อาจจะไม่คุ้มในการเสียโทเค็นในการเล่นนะอันนี้ไม่ได้รับโทเค็นนะครับอันนี้เสียโทเค็นไปฟรีเลย3โทเค็นนะครับต่อไปนะครับรูปรถแดงนะครับรถแดงเนี่ยจะเสีย6โทเค็นเลยนะอันนี้เสียเยอะมากนะครับผมก็ไม่เล่นให้ดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราเอาโทเค็นตรงนี้เนี่ยไปทำอย่างอื่นแล้วกันนะครับตอนนี้เรามี5โทเค็นแล้วนะครับผมวิธีการนะครับก็กดตรงนี้นะครับกดเข้าไปตรงนี้นะครับพอเรากดเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับผมจะเป็นการ ลุ้นรับในส่วนของเงินดอลลาร์นะครับอยู่ที่5ดอลลาร์แล้วก็100ดอลลาร์นะครับวิธีการเล่นก็คือเราจะต้องมีโทเค็นตรงนี้นะก็คือกดเข้าไปเลยนะครับนี่ครับกด enter again นะครับกดเข้าไปนะนี่ครับผมจะลง5ดอลลาร์แล้วกันนะครับ5ดอลลาร์เนี่ยจะใช้เพียงแค่1โทเค็นนะแต่ถ้าเป็น100ดอลลาร์เนี่ยจะใช้อยู่ที่2โทเค็นนะครับวิธีการดูว่าของรางวัลนะครับหรือว่าเงินรางวัลตรงนี้เนี่ยจะประกาศจะอีกในเวลาเท่าไหร่นะครับก็ดูตรงนี้นะจะมีเวลาบอกนะครับเขาจะประกาศหรือว่าสุ่มรางวัลให้เราเนาะตามนี้เลยนะครับผมเอานี้นะครับผมได้ลงไปที่5โทเค็นนะครับก็รอเวลาอีก17ชั่วโมงนะครับถึงเขาจะทำการสุ่มรางวัลนะครับตรงนี้ไม่ใช่ว่าเราลงไปแล้วเราจะได้รับเงินเลยนะครับอันนี้เราจะต้องรอการสุ่มรางวัลอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามีคนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับมีหลายประเทศที่เขาเล่นตรงนี้นะครับไม่ใช่ว่าแค่เรานะมันอยู่ที่ดวงของเราด้วยเนาะในการร่วมเล่นตรงนี้นะครับก็ลองเล่นดูได้นะครับอันนี้ไม่ได้เสียเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแค่เราหาโทเค็นแล้วก็เอาโทเค็นเนี่ยมาเล่นฟรีตรงนี้เพื่อที่จะลุ้นรับ5ดอลลาร์ก็ประมาณ150 160 บาทนะครับ100ดอลลาร์เนี่ยก็ประมาณ 3,500 บาทเลยนะถ้าเราได้รับตรงนี้นะครับถ้าเราอยากรู้ว่าคนที่เขาได้รางวัลเนี่ยดูตรงไหนดูตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะ winner นะครับตรงคำว่า winner นะอันนี้เขาก็จะประกาศรางวัลนะครับว่าใครได้นะครับ5ดอลลาร์นะครับก็เป็นในส่วนของธงชาติตามนี้เลยนะครับผมไม่แน่ใจว่ามีของคนไทยไหมช่วงนี้นะครับเพราะว่ามีคนไทยเคยได้ด้วยนะในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับลองเล่นดูได้นะครับย้อนกลับมานะครับอันนี้คือเรียบร้อยแล้วในส่วนของขั้นตอนการเล่นการใช้โทเค็นนะครับต่อไปนะครับเมนูที่3คำว่า reward นะครับก็คือการแลกเปลี่ยนโดยการใช้คะแนนเหรียญทองเป็นการถอนเงินนั่นเองนะครับเมนูที่3นะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินผ่าน PayPal นะครับช่องทางเดียวในการถอนขั้นต่ำนะครับคุณจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ 3,000 คะแนนนะครับ 3,000 คะแนนนะครับแลกเงินได้อยู่ที่5ดอลลาร์นะ5ดอลลาร์ขั้นต่ำนะครับสูงสุดนะครับจะอยู่ที่500ดอลลาร์นะครับจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ 300,000 คะแนนในการแลกเปลี่ยนถามว่าผมเคยแลก500ดอลลาร์ไหมบอกเลยว่าไม่เคยนะเพราะว่ามันใช้คะแนนค่อนข้างเยอะนะทุกคนจากที่ผมเคยแลกนะครับก็จะมี5ดอลลาร์10ดอลลาร์25ดอลลาร์50ดอลลาร์แล้วก็100ดอลลาร์ที่ผมเคยทำการแลกจากแอปนี้ไปนะครับก็เมื่อหลายปีมาแล้วนะครับที่เคยแลกไปเนาะในส่วนของแอปนี้นะครับได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมวิธีการแลกก็ไม่ยากนะครับผมไม่ยากนะครับก็ให้เราเลือกรายการที่เราต้องการแลกนะครับแล้วเราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับผมนี่ครับมันจะมีคำว่าredeem นะครับ redeem reward นะครับมากดเข้าไปจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากด buy นะครับกด buy เพื่อที่จะทำการซื้อนะครับผมในส่วนของการถอนเงินเนี่ยเราจะต้องเพิ่มในส่วนของอีเมลของ PayPal ไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เพิ่มเนี่ยไปเพิ่มให้เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปเพิ่มนะครับก็เรามาดูที่เมนูที่ 4นะครับคำว่าแชร์นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการเชิญชวนหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับเราสามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้ตามช่องทางต่างๆได้หมดทุกช่องทางเลยอันนี้เราจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็ได้การแนะนำเพื่อนเนี่ยได้รับถึง 50% ของรายได้ของเพื่อนหรือว่าคะแนนของเพื่อนเลยนะ 50% เลยนะครับลองไปแนะนำดูนะครับต่อไปนะครับให้เรามาดูที่เมนูที่5นะครับตรงรูปโปรไฟล์ของเราเนาะกดเข้าไปนะครับโอเคนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของชื่อที่เราสมัครครั้งแรกนะครับแล้วก็อีเมลนะครับสำหรับอีเมลที่เราสมัครแล้วเนี่ยถ้าอีเมลของเรายังไม่ได้เป็นในส่วนของบัญชี PayPal นะครับเวลาเราถอนเงินเนี่ยมันจะไม่เข้า PayPal นะถ้าใครมีอีเมลหรือว่ามีบัญชี PayPal เนี่ยก็ให้เราเปลี่ยนอีเมลตรงคำว่า edit ตรงนี้นะครับให้เราเปลี่ยนเป็นอีเมลของ PayPal นะครับเพราะว่าตอนที่เราถอนเงินเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อกับอีเมลตรงนี้เลยนะครับเพราะว่ามันจะไม่มีให้กรอกอีเมลอีกครั้งหนึ่งในการถอนนะครับทางที่ดีตอนที่เราสมัครเนี่ยให้ใช้เป็นอีเมล PayPal เลยนะครับอันนี้ผมบอกให้เพื่อแก้ไขนะสำหรับคนที่ไม่ใช้อีเมล PayPal ในการสมัครครั้งแรกนะครับใครที่ยังไม่มี PayPal ก็ไปทำช่องทางอื่นหรือว่าแอปตัวอื่นก่อนได้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย PayPal ยังไม่เปิดให้สมัครในประเทศไทยนะครับต่อไปนะครับผมวิธีการดูว่าประวัติการถอนเงินของเราเนี่ยดูตรงไหนอย่างไรนะครับก็ให้เรากดไปที่คะแนนของเราด้านบนขวาตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของหัวข้อต่างๆนะครับเราสามารถเลือกดูได้ว่าเราจะดูอะไรนะครับถ้าเราจะดูในส่วนของประวัติการถอนเงินดูตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยตรงนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินที่ผมได้ทำการถอนเงินจากแอปนี้ไปนะครับ10 ดอลลาร์นะครับผมที่ผมถอนไปล่าสุดเมื่อ3วันที่แล้วนะครับผมก็เพิ่งมาอัปเดตให้แล้วกันเนาะ5 ดอลลาร์นะครับ10 ดอลลาร์10 ดอลลาร์นะครับผมอันนี้ที่ผมถอนไปเนี่ยก็คือมันล้มเหลวนะผมก็เลยถอนใหม่นะครับได้เหมือนเดิมปกตินะครับนี่ก็25 ดอลลาร์นะหน้าที่2นะครับนี่ครับ25 ดอลลาร์นะครับผม5 ดอลลาร์ก็มีนะที่ผมเคยถอนไปเนาะ10 ดอลลาร์นะครับ50 ดอลลาร์100 ดอลลาร์นะครับผม100 ดอลลาร์เนี่ยถอนไปเมื่อหลายปีที่แล้วนะ2ปีก่อนนะครับที่ถอนไปเนาะก็นานแล้วนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับแต่ว่าแอปนี้ยังทำเงินได้อยู่นะทุกคนใครที่ยังทำอยู่ก็สามารถเล่นต่อได้ส่วนคนที่ยังไม่เคยทำก็ลองเล่นดูได้นะครับไม่ได้เสียหายอะไรนะครับถ้าใครไม่มี PayPal ก็ไปทำแอปอื่นก่อนได้นะครับมาอัปเดตให้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ